อรุณสวัสดิ์จ้าทุกทุกคน ทำกับข้าวไปวัดวันนี้เมนู แตงกวาผัดไข่จ้า เหมือนเดิมใช้น้ำแทนน้ำมัน นะจ๊ะก็ผัดกระเทียม ให้สุก <laughs> ให้มีกลิ่นหอมไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่หอมถ้าเป็นน้ำมันมันจะหอมนะจ๊ะ โอเคพอผัดกระเทียมไปสักพักหนึ่งก็ใส่ไข่ลงไป พอไข่เริ่มเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งก็ค่อยยีไข่แดงจ้ะ วันนี้ใช้ไข่4 ฟอง แตงกวาน่าจะประมาณ5 ลูก 6 ลูกได้จ้ะ แตงกวาอันนี้แตงกวาซื้อนะจ๊ะเพราะว่าแตงกวาที่สวนมันหมดล็อตและ พอหมดล็อตมันก็จะตายจ้ะก็เดี๋ยวรอปลูกใหม่ โอเคนี่ก็ใส่แตงกวาลงไปแล้วก็ผัดผัดผัด น้ำแตงกวาไม่ออกเราก็เติมน้ำนะจ๊ะเติมน้ำไป2 รอบอะจ้ะ ผัดผัดผัด เสร็จแล้วยังไม่เสร็จปิดฝาก่อนเผื่อว่าน้ำจะออก แล้วเนี่ยความฉลาด ปิดฝาใช่ปะแทนที่จะเปิด พะงาบพะงาบไว้ฝั่งนู้นเป้าออกมาไว้ฝั่งกล้องมันก็ขึ้นไอน้ำ ปรุงรสเหมือนเดิมจ้ะน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแล้วก็ผงนัว ไม่ได้ใส่น้ำปลา ลืม มันก็เลยออกจะรสชาติแบบ เค็มปลาแรมปลาแรมแค่นิดเดียว เนี่ยจ้าแล้วก็ผัดผัดไปอีกสักพักหนึ่งแตงกวามันยังไม่ค่อยสุกดีอะจ้ะถ้าแตงกวาสุกก็สังเกตได้จากมันจะใสๆจ้ะ เนี่ยปิดฝาหม้อแต่เปิดฝาไว้ฝั่งนี้ เพเยอปากไว้ฝั่งนี้ ไอ ควันมันก็ขึ้นมาที่กล้อง ฉลาดน้อยจริงๆ <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่ใบแมงลัก ใบแมงลักจากในสวนจ้ะ พอดีลืมเก็บโหระพามา ก็เลยใส่มีแมงลักก็เลยใส่แมงลักแทนใส่ให้มันมีกลิ่นหอมหอมอย่างนั้นนะจ๊ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวจัดสำรับ ไปใส่บาตรณจุดนัดพบจ้ะ เอาจริงๆ เคยคุยไปก่อนหน้านี้แล้วคือว่าเดี๋ยวเผื่อคนที่มาที่หลังจะงงว่า ทำไมถึง เดินไปใส่บาตรไกลจังทั้งๆที่บ้านก็อยู่จากวัดแค่นิดเดียวนะ ก็คุยกันว่าเดินออกกำลังกายจ้ะ จากตัวบ้านเดินไปถึงจุดที่ใส่บาตรก็หลายร้อยก้าวอยู่นะจ๊ะ ไปกลับก็เยอะน่าจะ 500-600 ก้าวได้จ้ะก้าวสั้นๆนะจ๊ะ <laughs> ก็มันจะได้เป็นเหมือนการออกกำลังกายไปด้วย ตอนเช้า เพราะว่า เอาจริงๆอยู่ที่นี่ก็วันๆก็ไม่ค่อยจะได้เดินเท่าไหร่เลยจ้ะ อยู่แต่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็เลยเลือกที่จะเป็นแบบ เช้าๆก็เลือกเดินออกกำลังกายหน่อย แล้วก็ ถ้าช่วงไหนที่แบบมีต้นไม้ เรียกอะไรอะพืชผักสวนครัวในสวนนะจ๊ะ ถ้าช่วงไหนที่แบบว่ามันเริ่มโตเริ่มที่ปลูกแล้วต้องไปรดน้ำก็นั่นก็จะได้ออกกำลังกายช่วงเย็นนิดนึงเดินรดน้ำจ้ะ เดินถือ อะไรนะฝักบัวรดน้ำจ้ะที่สวนยังใช้สปริงเกิลไม่ได้ยังทำสปริงเกิลไม่ได้เพราะว่า น้ำมันไหล ค่อย บางทีก็ ต้องไปตักน้ำจากคันนาจ้ะมารดจะได้ประหยัดน้ำประปา <laughs> แต่ตัวเราไม่ได้ตักในคันนาหรอกจ้ะตัวเราก็ลองจากน้ำประปาใส่ฝักบัวแล้วก็เดินรด ก็ตอนนู้นก็มี ไหนนะ แตงกวาใช่ไหมจ๊ะโหระพากะเพรา แล้วก็แปลงผักบุ้งแปลงผัก กวางตุ้งจ้ะแต่ตอนนี้ ไม่มีแล้ว ตอนนี้กวางตุ้งผักบุ้งแตงกวาหมดล็อตแล้วจ้ะ เดี๋ยวรับพรจากพระท่านก่อนนะจ๊ะ
ก็ขออภัยญาติโยมด้วย ก็จะเร่งให้ช่างทำให้เสร็จ ก่อนพระป่ามา
เช้านี้เสียงที่ได้ยินประกาศเมื่อสักครู่นี้ก็คือเสียงของท่านเจ้าว่าจากวันเช้านี้ท่านไม่ได้เดินบิณฑบาต ท่านประชาสัมพันธ์เรื่อง งานผ้าป่าในวัดแล้วก็ แจ้งเรื่องที่ว่าในโบสถ์เขาทำฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กรรมการวัดให้ชาวบ้านวันนี้ช่วยมาตรวจงานจ้ะจะได้ ถ้าโอเคก็จะได้เซ็นผ่านงานให้ช่างเขา เขาก็เลยพระท่านก็เลยท่านเจ้าวาดก็เลยไม่ได้มาบิณฑบาตเพราะว่า ประกาศประชาสัมพันธ์งานที่วัดอยู่จ้ะ ไปเนี่ยจ้ะแล้วก็พอใส่บาตรตรงนั้นเสร็จใช่ไหมจ๊ะแล้วก็เดินกลับวัดไปจัดสำรับ อันนี้อธิบายให้ท่านที่มาทีหลังทราบ เผื่อว่าเดี๋ยวงง <laughs> ว่าทำไมต้องเดินไปใส่บาตรไกลขนาดนั้น เดินออกกำลังกายจ้ะ เช้าเช้าบางวันก็จะมีหมาเขียวเดินไปเป็นเพื่อนจ้ะ แต่เอาความจริงนะไม่อยากให้ไปด้วยเลยจ้ะเพราะว่ากลัว เดินแล้วก็เดินเสียงเห่าเสียงดังร้องเสียงดัง เหล่าสมาชิกในวัดเดอะแก๊งพอได้ยินเสียงก็วิ่งกันออกมาจ้ะ กลัวกลัวว่าจะโดนกัด ไม่ต้องกลัว โดนแน่ๆจ้ะแต่ว่าวันสองวันนี้เขาดู หมาเขียวดูแบบ ไม่รู้ว่าร่างกายไม่เต็มร้อยเลยไม่อยากปะทะหรือเปล่ายอมที่จะหนีนะจ๊ะยอมที่จะพอเขาออกมาแล้วก็จะเงียบแล้วก็ค่อยทำตัวรีบเดินกลับบ้าน <laughs> รู้เมื่อวานพูดยังไม่จบเรื่องหมาเขียว เรื่องหมาเขียวที่ว่าทำไมเขาถึงชื่อหมาเขียว คืนก่อนก็เข้าบ้านกันมืดใช่ไหมจ๊ะแล้วก็ เห็นตาเขาอะในดวงตาเขาอะมันเป็นสีเขียวเลยอะจ้ะ เราก็เลยคิดว่าเอาสงสัยตั้งชื่อหมาเขียวเพราะว่าตาสีเขียวแบบนี้หรือเปล่านะ หรือว่าหมาทั่วไปมันก็ตาสีเขียว ไม่เคยสังเกตเลยจ้ะ มามองแค่หมาเขียวเมื่อคืนก่อนก็เลยเห็นว่าอ๋อ สงสัยพ่อแบบนี้เองเลยชื่อหมาเขียว โอเคไปจากสำรับ วันนี้ตักผัดแตงกวามาได้3ชุด3สำรับจ้ะ สีสันก็ออกแนว น่ากินนิดนึง มันมีเขียวกับเหลืองเขียวกับเหลือง ถ้าสมมติว่าไม่รู้เขา ทำกันหรือเปล่าจ้ะ ครั้งหน้าลองโรยพริกแดงให้เป็นแบบ มีสีแดงมาตัดเป็นไฟเขียวไฟแดงไฟจราจรเลยดีกว่าจ้ะ โอเค จัดสำรับเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้จบไปด้วยภาพ สวยๆ ของทุ่งนาด้านหลังวัดนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีจ้า บายบาย